สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับเครื่องดูดฝุ่นพกพานะครับ ขนาดเล็กเหมาะสำหรับเอาติดรถไว้นะครับ วัสดุนะครับจะเป็นพลาสติกแข็งนะครับ น้ำหนักเบาจับถนัดมือครับ ด้านหน้าจะมีปุ่มกดขนาดใหญ่นะครับ สามารถกดได้ง่ายนะครับ ลมนะครับจะดูดจากข้างหน้านี้นะครับ แล้วพุ่งออกจากข้างหลังสีส้มนี้นะครับ อุปกรณ์ที่แถมมานะครับ ก็จะมีตัวกรองฝุ่นนะครับ มีดูดเข้าไปนะครับ เครื่องจะดูดฝุ่นเข้าไป แล้วก็พวกฝุ่นพวกเศษขยะต่างๆนะครับ ก็จะถูกถังนี้ดักกรองไว้นะครับ ตัวกรองนี้สามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้ด้วยนะครับ วิธีใส่ก็ง่ายๆเลยนะครับ มันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับ ก็หมุนไปจนเจอล็อกนะครับ ก็สวมเข้าไปแล้วก็หมุนไปทางซ้ายนิดนึงนะครับ มันก็จะเข้าล็อกนะครับ แค่นี้ก็พร้อมทำงานนะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่แถมมานะครับ ก็จะมีจุกปิดลมด้านหลังนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะมีท่อต่อเข้าไปด้านหน้านี้นะครับ เพื่อที่จะสามารถไปดูดฝุ่นในซอกในหลืบได้นะครับ สายชาร์จแบบ USB Type C นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูดเศษกระดาษกันนะครับ ดูดได้ง่ายๆเลยนะครับ เศษกระดาษที่ตกอยู่ตามซอกตามมุมก็สามารถดูดออกมาได้นะครับ ต่อไปผมจะมาลองดูดฝุ่นในรถกันนะครับ กล้องนี้อาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ ตามซอกตามหลืบที่ฝุ่นมันชอบไปตกอยู่นะครับ หลังจากที่เมื่อกี้ผมได้ลองดูดเศษฝุ่นในรถแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดตัวกรองให้ดูนะครับ ไส้กรองนี้นะครับ สามารถดึงออกมาได้ง่ายๆเลยนะครับ ตัวฝุ่นก็จะติดอยู่ข้างในนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็ พวกเศษกระดาษนะครับ หินดินทรายนะครับ ก็จะอยู่ในนี้นะครับ วิธีทำความสะอาดก็ง่ายมากนะครับ แค่เทออกนะครับ หรือใช้ทิชชู่ชุบน้ำเช็ดก็ได้นะครับ ตัวกรองนี่ก็จะมีเศษฝุ่นติดอยู่ตามหลืบของมันนะครับ ให้ตอกตอกตอกแบบนี้นะครับ ฝุ่นก็จะร่วงลงมาเยอะเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมได้มาจาก แอป Shopee นะครับ ในราคาไม่ถึง100 บาทนะครับถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ ควรมีติดรถไว้นะครับ ดูจบแล้วหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ